แฟนคลับแต่ละคนเขาก็ทักมาเฮ้ยนึกว่าแบบ account นี่คือบีมาตลอดเลยอะไรเงี้ยฮะ
อ่า
TikTok ใช่ครับในทาง18บวกเลยสำหรับผมมันไม่ได้บั่นทอนอะไรผมครับขอมีอะไรด้วยเดี๋ยวก็ประมาณนั้นแหละฮะ
ประมาณไหม
รอบที่แล้วก็เรื่องนี้เขายังเป็นคนเดิมนะครับ account เดิมแต่ว่าอันนี้คือมีคนมาส่งให้ดูว่าแบบเฮ้ยคำพูดคำจาแบบมันไม่โอเคนะอะไรเงี้ยครับเหมือนว่าแบบพระเอกเรื่องนี้ผมเป็นเองต้องหานางเอกด่วนอะไรเงี้ยโดยที่แบบใช้คำพูดที่แบบทำให้คนอื่นไม่โอเคอะไรเงี้ยบางคนก็บอกคิดว่าเป็นผมแฟนคลับแต่ละคนเขาก็ทักมาเฮ้ยนึกว่าแบบ
อืม
account นี่คือบีมาตลอดเลยอะไรเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่า
อืม
มันจะมีอาจจะมีแบบคำพูดที่แบบเขาใช้กับ ในโพสต์อื่นๆเงี้ยมันน่าจะไม่โอเคของ
ปะ
TikTok ครับ
อ๋อ TikTok อ่า
TikTok ใช่ครับครั้งที่แล้วก็ TikTok account เดิมเลยครับตอนแรกก็ให้สัมภาษณ์ออกสื่อไปแล้วผมก็ลงใน Story IG ของตัวเองครับก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ผมนะครับคือตอนแรกผมก็คิดว่าไม่เป็นอะไรหรอกนึกว่าเหมือนบ้านเหมือนคิดว่าเป็นเหมือนบ้านแฟนคลับอะไรเงี้ย
อืมอืม
เขาอาจจะ support เราแต่ หลังๆไปผมก็เข้าไปส่องดูนะครับมันก็เริ่มไม่ใช่แล้ว
อืม
พอผมเข้าไปเม้นต์บอกแฟนคลับบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับเขาก็เอา
อืม
TikTok อันนั้นน่ะบล็อก TikTok ของผมไป
อืมอืม
ใช่แล้วแฟนคลับทุกคนที่แบบรู้ว่าไม่ใช่ผมเงี้ยเขาก็ไปบอกว่าคนนี้ไม่ใช่พี่บีนะครับอะไรเงี้ยก็โดนบล็อกอีกเหมือนว่าทุกคนตอนนี้หา TikTok เขาไม่เจออะไรเงี้ยครับใช่ครับคนที่เข้าไปคอมเมนต์ที่แบบรู้จักเราโดนบล็อกหมดเลย
โดนบล็อกหมดเลย ไปในทาง18 บวกเลยเนาะใช่ไหม
เออ ใช่ครับไปในทาง18บวกเลยผมรู้สึกว่า ตอนเนี้ยยังนะครับแต่แค่มีแฟนคลับ มาส่งมาให้ดูว่าแบบอันนี้ของพี่บีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่บางคนที่เขาไม่ได้ถามเราอะเขาอาจจะคิดว่าแบบ เราจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่บางคนก็สงสัยนะว่าแบบเฮ้ยทำไมแคปชันแปลกๆอะไรเงี้ยครับตอนเนี้ยผม
อืมอืมอืม อืม
เริ่มทนไม่ได้แล้ว
อืม
ไม่ <chuckles> ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะทำไมแบบต้องมาเป็นผมอะไรเงี้ย เป็นคนอื่นก็ไม่ควรครับคนเราควรแบบเป็นตัวของตัวเองและเป็นในชื่อของเราในนามของเราที่เราจะไปพูดอะไรออกไปไม่ควรแอบอ้างเป็นคนอื่นนะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้กำลังคุยกับผู้ใหญ่ครับว่าแบบเราจะแจ้งความดีไหม
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วเราควรไปแจ้งความก่อนแหละเพราะว่าทุกคนก็แบบเฮ้ยไปแจ้งความก่อนดีไหมอะไรเงี้ยครับก็ต้องเอาจริงแหละครับเพราะว่าแบบโดนมาเราเตือนไปแล้ว
อืม
เราไม่ได้ผมไม่ได้อยากมีปัญหานะครับผมก็แบบอยากอยู่กับของผมอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่แบบพอเราเตือนไปแล้วพูดอะไรไปแล้วผมลง Story IG เป็น3รอบอะที่ว่าไม่ใช่ของผมนะอะไรเงี้ยเขาก็ยังไม่หยุด ผม จริงๆแล้วตัวผมอะเป็นคนที่ไม่อยากมีปัญหากับใครเลย <chuckles> แต่ทำไมเขาไม่เข้าใจไม่รู้ก็น่าจะต้องแจ้งความนะครับครั้งนี้นะครับผมจะเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าการที่แบบคุณไปทำอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะเสียหายถึงผม ผมจะต้องแบบ ต้องป้องกันตัวเองด้วยการแบบ ไปแจ้งความเพื่อให้คนอื่นไม่เข้าใจผิดว่าผมเป็นคนทำผมไม่รู้เขาอาจจะใช้ account เนี้ยไปลุกลาม คนอื่นก็ได้ผมไม่รู้แต่ว่าคำพูดมันส่อถึง18บวกอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วคนอื่นจะมองผมยังไงถ้าแบบเขาไม่รู้เนี่ย
โดนคนมา direct ลามกลามกอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็มีนะครับก็มีครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจอะไรฮะเขาก็มีความต้องการของเขาแหละที่เขาส่งมาเขาแบบเป็นคนผมคิดว่าแบบเขาเป็นคนกล้านะ
อืม
แต่ผมเนี่ยผมไม่กล้าแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สำหรับผมมันไม่ได้บั่นทอนอะไรผมครับ เพราะว่าคนเรามันคิดแตกต่างกัน
คือ อืมประมาณนั้น
ขอมีอะไรด้วยเดี๋ยวก็ประมาณนั้นแหละฮะFacebook ก็มีครับ
อืม
IG กับ Facebook แต่บอกว่าก็ เราไม่ควรที่จะแบบเข้าไปอันนี้เป็นผมเฉยๆนะผมก็เลยไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่เขาซีเรียสเรื่องแบบการลุกลามทางเพศอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรนะครับเพราะว่าเราอ่ะควรที่จะ
อืม
พูดกับคนที่เรา สามารถพูดได้ไม่ว่าเป็นแฟนเราหรือว่าภรรยาเรามากกว่าครับไม่ควรไปพูดอะไรกับคนอื่นอย่างนี้ฮะตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกว่ามันต้องมีบางคนที่ยังไม่รู้ว่าเป็นผมนะฮะผมก็ยังมี คิดมากนิดหน่อย
อืม
เพราะว่า บางคนเขาเล่นไปเล่นมันผ่านเนี่ยครับแล้วเห็นผมอะไรเงี้ยก็เอ้ยทำไมคนนี้เป็นแบบนี้จังแต่ทั้งๆที่เขายังไม่ได้รู้ว่า
อืม
ตัวผมจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืม
ก็มีความคิดมากอยู่ตอนนี้เพราะว่า
อืมอืม
แฟนคลับเข้าไปถามเข้าไปบอกเขาก็บล็อกแฟนคลับหมดเลยอะไรเงี้ยครับ